<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ นี่พามาชมรถตู้ครับบนโก้นะครับ ว่า แกทำอะไรบ้างนะครับคันนี้ ได้ข่าวว่าเกาะโบวางอินเตอร์นะครับ วัยรุ่นชอบนะครับโอ้ ลงล้อแม็กด้วยนะครับ โอ้ยาง ว้า โอ้ แจ๋วแจ๋ว สวัสดีครับคุณโก้นี่ครับ ช่างใหญ่ของเรา ไหนเขาเปิดดูตรงไหนได้อะ
ฟังนั้น
เปิดได้ไหม
ดับเองเสียงดัง
อ๋อดับก่อนก็ได้ โอ้ ดูครับ เครื่อง 2L
5L
5L โอ้
เทอร์โบ F5
สโบ F55 อินเตอร์
อินเตอร์คูลเลอร์
เยี่ย โอ้
เทอร์โบอยู่ตรงนี้นี่โซนมันวางยาก
เดี๋ยวจะต้องไปดูฝั่งนู้น โอ้ว่าทำไมรถตู้คันนี้มันแรงจัง เลยต้องตามมาดูนะครับนี่ ต้องตามมาดูทำไมรถตู้มันแรงจังนะครับ โอ้นี่
F5
มาห้าหมกอยู่นะครับนี่ โอ้เขาควายก็
เป็นงานสร้างหมดเลยครับ
ลงใหม่งานสร้างหมดเลย
ท่ออินเตอร์มานี่
โอ้ ของบุญโก้นี่โอ้นี่ท่ออินเตอร์
มีท่ออินเตอร์ด้วยนี่
ไลคูลเลอร์อยู่ไหน
เตอร์อยู่เนี่ยไม่มีใครทำมั้งแบบเนี้ย แค่3 นิ้วอะ
ลงมาไว้ตรงนี้อ่ะ
ไว้ตรงนี้เลย
โอ้ จัดครับ ยางอะไรเนี่ย โอ้
65ยาง AT
ยาง AT นะ
กึ่ งออฟรถ
โอ้
ยางกึ่งออฟรถ
ถึงว่าทำไมรถตู้คันนี้แรงจริงๆสายหมกนี่หว่า <laughs> เสียโก้ครับสายหมก ขายไหมคันเนี่ย
ไม่ขาย
อ๋อไม่ขาย
นี่รถ
<laughs> ขี่ไว้ซิ่งก่อนนะนี่ โอ้ นี่ แกทำเองนะครับนี่ ช่างโก้ทำเองเลยนะ เก่งนะครับนี่เก่งมากเลย
ปั๊มหัวฉีดทำหมดทุกอย่างเลย
ทำปั๊มด้วยมีอะไรมั่ง
ครับ เป็นปั๊ม11 มิลนี่แหละแต่เป็นสปริงซิ่ง แล้วก็หัวฉีดเป็นหัวฉีดปรับแรงดันใหม่ ให้ร้านปั๊มทำให้
เซ็ตใหม่หมด
เสร็จไหม
แล้วไล่รอบยังไงเฟืองท้ายใหม่หมด
เกียร์ 5OS มันจะเร็วมันจะรอบมันจะต่ำกว่าเดิมแล้วก็เฟืองท้ายรีโว
เฟืองท้ายรีโว
วีโก้ไอตัวกระโหลกเล็กอ่ะ อันนี้มัน 3.7
เปลี่ยนใหม่ 3.7
เปลี่ยนแต่ไส้กลางมันเสื้อเพลาเดิม
ไส้กลางเสื้อเพลาเดิมมาเปลี่ยนไส้กลางเสื้อเพลาเดิมประหยัดน้ำมันขึ้น
แต่ก่อนมัน8 โลลิตรตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ9 กว่า 10 โลลิตรประมาณนี้แหละ
โอ้ แจ๋วแจ๋วนะครับนี่
แต่ body มันหนัก body มันเกือบเท่าไหร่เกือบ2 ตันกว่า2 ตันเกือบ2 ตัน 8มั้ง
อันนี้ก็ราคาไม่แรงเนาะไปไหนมาไหนปิกนิกเนาะ
มันแล้วแต่ปีรถ แล้วแต่ปีรถ อันนี้รถมันปี45ราคามันก็สูงหน่อย รถมันมีตั้งแต่ปี35ตัว หัวจรวด มันต่างกันแค่ชุดหน้า
ใช่
กับระบบภายในมันจะต่างกันพวก
ไม่ต้องไปเล่นเป็นร้านเหมือนเขาเนาะ
สายไฟ ใช่
ประมาณนี้ก็ไปแคมปิ้งครับ ไปเขาไปอะไรไปแคมปิ้งนี่สบายสบายเลยบุญโก้ชอบอยู่แล้วครับ
ไว้ขนมอเตอร์ไซค์
ขนมอไซค์นะครับนี่ มอไซค์ก็ทำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูมอไซค์เนาะ ว่าจะวางเครื่องวะ ไปดูมอไซค์หน่อยนี่ช่างโก้ทำทุกอย่างนะครับอีแตนก็มีนะครับนี่ อีแตนมินินะครับนี่ติดต่อได้เลยนะครับช่างโก้เนี่ย <laughs> นี่ อันนี้เรียกรุ่นอะไร
ฮอนด้าหมู
ฮอนด้าหมู ทำไมเขาว่าฮอนด้าหมู เหมือนหมูบ่
มันใหญ่มั้ง
อันนี้วางเครื่องใหม่อ่ะ
ใช่ครับวางเครื่องใหม่ยังไม่ได้เก็บงานเลย
โอ้ยังกำลังเริ่มวางครับกำลังเริ่มทำ
เหลือเก็บงาน
ยังไม่ได้เก็บงานนะครับนี่ รับวางเครื่องด้วยเนาะใครสนใจก็ติดต่อบุญโก้ครับเบอร์โทรอะไร
ใช่ 093
093 421
421 9645
9645 นะครับนี่บุญโก้ครับ
ถ้า
อู่บอเจริญยนต์ครับ
ระยะทางประมาณ100 โลก็ไปรับถึงบ้านเติมแต่น้ำมันให้ผมอย่างเดียว
นี่ เติมน้ำมันแล้วก็ไปรับมาทำให้นะครับนี่
ใช่
คุณโก้ครับนี่บริการเยี่ยมเลยครับ เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ
นี่เดี๋ยวมันจะมีเปลหน้าอีก
มีเปลหน้าอีก
เปลหน้าแขวนกันฉีกไม่งั้นเดี๋ยวมันฉีกเครื่องมันใหญ่ มันจะแขวนลงมาเนี่ย
เครื่องเดิมมันกี่ซีซี
มันไม่ค่อยแน่ใจมันเป็น C92 อันนี้มันน่าจะเป็นเครื่องจีนเจ้าของก็ซื้อมา
อันนี้ของอะไรอ่ะ โอ้เครื่องจีน
มันสองสูบเหมือนกัน
สองสูบเหมือนกันแต่น่าจะใหญ่ ใหญ่แหละดูไปโอ้ใหญ่กว่า
น่าจะเร็วกว่าเครื่องเก่า เจ้าของก็อยากได้เสียงเหมือน chopper เขาเลยใส่สองสูบเหมือนเครื่องเก่า
โอ้
ตอนแรกว่าจะวาง CB แต่เจ้าของไม่ชอบ ก็ชอบสองสูบเสียงมันจะเหมือน chopper เลยปุ๊บปุ๊บ
นี่โอ้โห วางไปหลายคันแล้วเนาะรถเก่าๆครับ
หลายคันครับรถเก่า
รถเขาเรียกรถสไตล์โบราณนะครับสไตล์ย้อนยุคนะครับ ช่างโก้นี่วางไปหลายคันแล้วนะครับ เว้าคันซีก็ทำหมดนะครับ
เว้าคันซีรถยนต์อะไร
ทำหมดนะครับ ได้หมดครับ มาทางนี้ มีบริการรับรถถึงบ้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะยาวนะครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวฝากติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมกับบุญโก้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ